คือเต็มเหนียวอยู่แล้วตรงที่คุณเศรษฐาเขาโอ้โหควบคลังด้วยไง
คลัง
คือเต็มเหนียวอยู่แล้วเพราะว่าในแง่การผลักดันนโยบายอะครับคุณอีกคุณก็ ต้องมี มันก็จะมีนโยบายที่สามารถผลักออกมาได้ก่อนเลยกับนโยบายที่ต้องรอเขียนไหมฮะ อ่ารอรอนานหน่อยอะไรก็ว่าไปนะครับนโยบายที่ผลักดันได้เลยแน่นอนก็บรรดาพวกอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับกฎกระทรวง อะไรก็ตามที่กฎกฎระเบียบกฎข้อบังคับนะครับ เอ่อณเวลานี้มันไม่เหมาะสมหรือมันไม่เหมาะกับสถานการณ์เขาก็อาจจะปรับแก้ได้ ใช่ไหมครับ อะไรก็ตามที่ที่ที่จัดการได้เลยก็จะจัดการเช่น ถ้าอยากจะกระตุ้นภาคอสังหาก็อาจจะใช้มุกเก่าก็ได้อ่ะ ช่วงนี้ก็ลด ลดเรื่องของค่าโอน อ่ะก็แปลว่ารัฐบาลแค่ยอมเอารายได้เข้ารัฐบาลน้อยลงอ่ะก็กระตุ้นได้ระดับหนึ่งละเขียนไหมฮะ หรืออาจจะผ่อนคลายกฎเกณฑ์บางอย่างนะครับผ่อนคลายกฎเกณฑ์เรื่องแบ็คลิสต์อะไรก็ได้ คือให้เอื้อพวกนี้นโยบายแบบเนี้ยเขาเรียกว่าแบบพวกกระสุนแบบกระสุนกระสุนกระสุนลูกเล็กๆกระสุนปลายเนี่ยนะฮะแบบกระสุนแบบกระจายเนี่ยพวกนี้มันอาจจะออกมาเรื่อยๆ แต่ถ้าเป็นนโยบายใหญ่ๆเนี่ยผมว่ามันขึ้นอยู่กับสองปัจจัยใหญ่ บวกกับอีกหนึ่งปัจจัย ปัจจัยแรกก็คืองบประมาณ ปัจจัยที่สองคือกฎหมาย ปัจจัยที่สามคือเทคโนโลยี เห็นไหมครับ ทีนี้ถ้าไอ สิ่งที่ผมกังวลก็คือเรื่องของไอ้ Digital Wallet เนี่ยก็แทงหมื่นหนึ่งเลยยังไงมันก็ออกมาแน่นอนคุณอีก ถูกว่าเพราะมันเป็นกลายเป็นนโยบายที่แบบว่าแปะหน้าแปะหน้าพรรคเพื่อไทยแล้วคือทุกคนเขาก็อยากได้หมื่นหนึ่งตรงนี้ เขียนนะครับอยากได้นะอยากได้แล้วผมก็อยากได้นะใครๆก็อยากได้นะครับเราเชื่อว่าผมเชื่อว่าผมไม่คงไม่ใช่คนเดียวที่อยากได้นะฮะ ทีนี้พอหมื่นหนึ่งตรงนี้มาเนี่ยนะครับ มันต้องเกิดขึ้นถ้าไม่เกิดขึ้นคือเรื่องใหญ่มันจะเสียรังวัดเสียทันทียังไงเพื่อไทยก็ต้องเอาให้เกิดให้ได้แต่มันต้องมีสามข้อเนี่ย คืองบประมาณกฎหมายและก็เทคโนโลยี สามอันนะ สามอันนะความเสี่ยงของอีตัว Digital Wallet ผมบอกได้เลยนะ คือแหล่งที่มาของเงิน สั้นๆเลยคอนเซปต์มันก็คือ คุณจะมีเหรียญที่ แจกให้กับทุกคนเนี่ยแต่เหรียญอันนี้เนี่ยมันมีลงรหัสไว้ถูกป่ะ พอลงรหัสไว้แปลว่าเราก็ต้องใช้ตามวัตถุประสงค์ได้แน่นอนมันจะไม่ได้เหมือนแบบการแจกเงินผ่านเป๋าตังการแจกเงินผ่านเป๋าตัง มันจะตรวจสอบไม่ได้ ได้คือมันจะใช้ได้แบบตามวัตถุประสงค์ได้น้อย อ่ะทีนี้ถ้าเราอยากจะให้ได้ตามวัตถุประสงค์คือใช้ใน area สี่กิโลเมตรแต่ผมเชื่อว่าเดี๋ยวเขาขยายไปสิบกิโล จะใช้ใน area สิบกิโลเมตรเนี่ยนะฮะ มันต้องมีลงรหัสไว้อยู่แล้วเพื่อให้ใช้ได้ให้ใช้ได้ตามวัตถุประสงค์ทีนี้เรารู้แล้วแหละว่าเหรียญอันนี้มันจะลอยขึ้นมา คำถามก็คือ ที่มาของคุณค่าของมันเนี่ย จะมาจากไหน ถ้าสมมุติว่าจะเป็นการปริ้นขึ้นมาใหม่เลย ให้เป็นสกุลใหม่เลย อาจจะตั้งชื่อว่าเป็นเป็นบาทดิจิตอลหรือจะเป็นชื่ออะไรก็ได้นะที่มันไม่มีคำว่าบาทก็ได้ และให้เราสามารถใช้สกุลนี้ได้เลย และให้มันมีศักดิ์ศรีในการที่จะแลกบาทได้ด้วย อยู่ดีก็ลอยขึ้นมาเลย ไม่เป็นภาระทางด้านการคลังด้วย ล้ำเลยเอาไปใช้เลย บอกได้เลยว่าผม จะโยกเงินทั้งหมดของผมไปไว้ในสกุลดอลลาร์หรือสกุลอะไรก็ได้ผมบอกได้เลยว่าเงินบาทแม่งจะพังพินาศย่อยยับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยคุณลองนึกภาพดิคุณอีก มันเหมือนแบบคุณมีเงินอยู่ในระบบอยู่แล้วซึ่งเราจะมีเขาเรียกว่า ปริมาณเงินในระบบอย่างแคบ อ่าเขาเรียกว่า เอ็ม วัน ปริมาณเงินในระบบก็คือไอ้เหรียญที่เราใช้ทุกวันนี้แบงก์เหรียญอะไรเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณสักสามล้านล้านบาท อยู่ดีๆคุณตูมเข้ามาห้าแสนล้านคุณเสกมันขึ้นมา เท่ากับว่าอยู่ดีๆก็มีเงินเพิ่มขึ้นมาอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กำลังซื้อเงินอยู่ดีมันลอยขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่มีที่มาที่ไปด้วยนะ ทีนี้สินค้าบริการอ่ะมันอยู่กับที่ มันถูกออกแบบมา บนสามล้านล้านล้านบาทอยู่ดีๆมันกลายเป็น สามจุดห้า ล้านล้านบาทมันเพิ่มขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาสินค้าซึ่งมันมีอยู่จำกัด มันก็ไม่สามารถที่จะรองรับไอ้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นมาได้มันก็ต้องทำอะไรราคามันก็จะต้องขึ้น และในความเป็นจริงแล้วอ่ะราคาสินค้าก็จะไม่ได้ขึ้นแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ราคาสินค้ามันต้องขึ้นมากกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอน ถ้ามันมีการปริ้นแบงก์ออกมาแจกเอ้ยมีการปริ้นเงินออกมาแจกแบบนี้เพิ่มขึ้นถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ดีๆคุณก็ตูมเข้ามา คือแน่นอนเงินมันต้องอภิมหาเฟ้ออยู่แล้วถ้าในกรณีย้ำนะถ้าในกรณีว่าเขาอยู่ดีก็จะปริ้นขึ้นมาเลยเนี่ยผมบอกได้เลยว่าผมแม่งย้ายทุกอย่างไปไว้ที่อื่นหมดเลย เพราะว่าพังพินาศแน่นอนทรงนี้ ทรงนี้จะเป็นแบบอาร์เจนตินาจะเป็นแบบตุรกีจะเป็นแบบซิมบับเวเป็นแม่งแบบทุกอย่างเลยแน่นอนเละเทะ ไม่มีทางที่จะไม่เกิดขึ้น แล้วก็ไม่มีนักเศรษฐศาสตร์คนไหนบอกว่าจะไม่เกิดขึ้นด้วยบอกเลยเลย อยู่ดีคุณก็มีเงินเพิ่มขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เออแล้วราคาสินค้าจะอยู่คงที่เหรอตลกใช่ไหมครับ อันนี้คือกรณีแรกแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเขาบอกว่าไม่ใช่ยูอย่าเพ้อเจ้อน่ะมันมีที่มาที่ไปพูดง่ายคือให้รัฐบาลน่ะเป็นคนแบกรับภาระนี้ ให้รัฐบาลน่ะเป็นผู้แบกรับหนี้มันต้องเป็น เป็นมาจากงบประมาณ ใช่ไหมครับมาจากงบประมาณแล้วพอมาจากงบประมาณก็ จะเอาจากงบประมาณปัจจุบันหรือจะกู้เพิ่ม อีกเรื่องหนึ่ง อ่ะแต่กลับไปที่ข้อแรกก่อนกลับไปที่ข้อแรกก่อนนะกลับไปที่ข้อแรกก่อนนะกลับไปที่ข้อแรกเรื่องปริ้นขึ้นมาลืมบอกไปว่าถ้าจะทำจริงทำได้ไหม ทำได้แต่ยาก ก็คือมันต้องไปแก้กฎหมายแล้วก็ไปรื้อเพราะว่ามันจะมีพรบที่ ที่เขากันอยู่แล้วในเรื่องของการที่คุณจะพิมพ์เงินขึ้นมาได้ โดยไม่มีหลักไม่มีฐานอย่างนี้เนี่ย ไม่ได้ง่ายๆนะครับ มันจะมีพรบเงินตรา มันจะมีพรบธนาคารแห่งประเทศไทย สองอย่างนี้จะเป็นเกราะคุ้มกันเราอยู่ แต่อย่างที่เห็นเห็นป่าวว่าเขาอ่ะเอาตัวเองเป็นรัฐมนตรีคลังเองไง เราก็ไม่รู้ว่าเขาต้องการไปผลักดันแก้พรบเหล่านี้ด้วยหรือไม่ ไปรื้อกฎระเบียบต่างๆหรือไม่ เขียนป่ะ เขาจะมองว่าเป็นอุปสรรคเขาก็ไปแก้ก่อนแก้เสร็จปุ๊บแล้วก็จัดการได้ ก็ได้แต่หวังว่ามันจะแก้ยากนะครับ เออเข้าใจนะแปลว่าข้อแรกอ่ะ มันเกิดขึ้นได้ไหมมันเกิดขึ้นได้แหละแต่มันยากมาก อ่าก็คือการที่อยู่ดีปริ้นขึ้นมาเลยอ่ะกลับมาที่ข้อสองว่า แนวทางที่จะเป็นไปได้มากที่สุดก็คือเอามาจากงบประมาณ นะครับเอามาจากงบประมาณที่มันมีอยู่เนี่ยแหละนะครับแต่ว่าพอเอามาจากงบประมาณน่ะมันก็ยากตรงที่ถ้าเอามาจากงบประมาณแล้วคุณแทบไม่ต้องไปทำอย่างอื่นเลย เพราะว่าปีปีหนึ่งอะครับคุณอีกเราจะมีรายจ่ายประจำเนี่ยก็อยู่ที่ราวๆประมาณ สองจุดห้า ล้านบาทรายจ่ายประจำมันจะรวมเอาขออภัยรายจ่ายของแต่ละกระทรวง รายจ่ายของแต่ละกระทรวงเนี่ยมันก็จะรวมรวมกันแล้วอยู่ที่ประมาณ สองจุดห้า สองจุดหก ล้านล้านบาท ใน สองจุดหก ล้านล้านบาทเป็นรายจ่ายของแต่ละกระทรวงมันจะประกอบไปด้วยรายจ่ายประจำกับรายจ่ายลงทุน เขียนไหมครับ อ่ะแล้วก็จะมีงบกลางอยู่ก้อนหนึ่งประมาณ สี่แสน ห้าแสน ล้านไว้สำหรับใช้ในกรณีฉุกเฉิน เช่นอาจจะมีอุทกภัยอะไรก็จะหยิบหรืออาจจะมีการกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรบางอย่างที่ต้องใช้เงินตรงกลางอ่ะ ก็จะหยิบจากก้อนนี้มันจะประมาณ ห้าถึงหก แสนล้านบาท ทีนี้สมมุติว่า เขาหยิบจากก้อนนี้ไปเลยงบกลางได้ไหมได้ แต่เท่ากับว่า คุณก็จะไม่มีงบกลางไปใช้กับเรื่องอื่น โอเคป่ะ เห็นว่ามันคือความยากอย่างหนึ่งถ้าจะเอาจากงบประมาณ เออแล้วก็ เอ่อถ้าถ้า ถ้าจะไปเอาหยิบจากแต่ละกระทรวงมาได้ไหมได้ อ่ะก็ต้องใช้เวลาเกลี่ยจัดสรรงบประมาณก็ต้องมานั่งดึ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 งนี่ อาจจะไปดึงจากงบลงทุนบางส่วนก็ได้แต่เท่ากับว่าคุณก็จะ สมการมันก็เงินมันมีอยู่แค่ก้อนเดียวครับสามล้านล้านกว่าบาทคุณเอาไปใช้เรื่องนึงอีกหลายๆเรื่องมันก็จะไม่ได้ใช้ไง นะครับ ฉะนั้นก็จะเป็นความเสี่ยงว่าอาจจะต้องกู้เพิ่ม กู้เพิ่มมาเพื่อแจก จะหนีไม่พ้น แล้วกู้เพิ่มได้ไหมได้เพราะปัจจุบันเรามีหนี้สาธารณะอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดเก้าห้า ล้านล้านบาท จี ดี พี ประเทศไทยมันก็อยู่ที่เราประมาณสิบห้าล้านล้าน เก้าจุดเก้าห้า ก็หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เราขยายเพดานหนี้สาธารณะไปแล้วเราก็จะกู้เพิ่ม มาได้ แล้วก็มาใช้แล้วก็อาจจะไม่จำเป็นต้องกู้เต็มจำนวนห้าแสนล้านเพราะว่าความคาดหวังของเขาก็คือ เมื่อมีเมื่อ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 มีการแจกลงไปแล้ว แจกไปก่อนแจกไปก่อนเข้าใจว่ามันไม่ได้ใช้เงินจริงนี่ใช่ไหมมันไม่ได้ใช้เงินจริง ยังไม่ได้ใช้เงินจริงแต่แจกไปก่อนแต่พอสุดท้ายแล้วเมื่อมีการเอามาแลกบาท เพราะสุดท้ายแล้วปลายทางเขาต้องเอามาแลกแน่นอนหนีไม่พ้นเพราะว่าโทเค็นนี้มันต้องมีระยะเวลาในการใช้ใช่ไหมครับจะกี่เดือนไม่รู้อาจจะสามเดือนหกเดือนเสร็จแล้วไอ้คนสุดท้ายที่ถืออยู่เนี่ย ซึ่งก็ต้องเป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบแล้วก็ต้องเสียภาษีอยู่ในระบบลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยเนี่ยเขาต้องกลับมาแลก เขาต้องกลับมาแลกแน่นอนตรงนั้นเนี่ยค่อยมานั่งเน็ตบัญชีกันเพราะว่ามันต้องมีเรื่องของภาษีเกิดขึ้น สุดท้ายแล้วอาจจะรัฐบาลอาจจะต้องกู้จริงๆอาจจะแค่มาสักสามละสามแสนล้าน ก็ได้ ถ้าเป็นแนวทางนี้ผมว่าโอเค ไม่ใช่ไม่ได้บอกว่าแนวเรื่องแจกเงินเป็นเรื่องดีนะแต่ถ้าจะเลือกว่าแจกเราเลือกให้มันเป็นภาระของรัฐบาลให้รัฐบาลกู้แล้วก็เอาภาระเนี้ยเป็นของประชาชนในอนาคตข้างหน้าก็ในในเมื่อทุกคนได้เงินมาใช้ในวันนี้ก็ต้องไปรับภาระกันในอนาคตเนี่ยผมว่าโอเค กว่า วิธีการแรกถ้าวิธีการแรกผมบอกได้เลยว่าผมอ่ะสาบานเลยว่าจะไม่ถือเงินบาทแม้แต่บาทเดียว ย้ายหมดเพราะว่ามันจะเฟ้อแล้วมันจะได้เห็นเหตุการณ์แบบเวเนแบบอาร์เจนตินาแบบตุรกี แง่ๆเลยอะเละเทะแน่นอนบอกได้เลยคุณอีกคิดดูดิคุณแม่งทำมาหาเงินเว้ย เออทำมาหาเงิน เนี่ยกว่าจะได้มาแต่ละบาทยากอยู่ดีๆอ่ะในระบบมันมีเงินเพิ่มขึ้นมา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เฉยเลยลอยขึ้นมา แล้วไอ้เงินที่เรามีอยู่หมายว่ามันก็ต้องด้อยค่าไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างน้อยดิ ถูกว่าคิดง่ายๆอยู่ดีมันจะลอยขึ้นมาก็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 พังดิ ซึ่งก็หวังหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะไม่เลือกทางนั้น ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเขาจะเอาจากงบประมาณถ้าไม่พอคือไปกู้มาซะ
เป็นไปได้ครับแต่ผมว่ามันมีสองประเด็นที่อาจจะช่วยคือคือปกติเงินเฟ้อเนี่ยมันเกิดจากการที่โอ้ demand อยู่ดีโผล่มาเต็มไปหมดเลยใช่ไหมแล้ว supply มีไม่พอก็จะเป็น demand ไปไล่ซื้อ supply อย่างรวดเร็วก็ทำให้ ระดับราคามันเพิ่มแต่ผมว่ามันมีสองเรื่องที่อาจจะทำให้ความกังวลตรงนี้อาจจะอาจจะ เบาไปนิดนึงอันนึงก็คือวันนี้เงินเฟ้อเราไม่มีเลยนะครับ วันนี้เงินเฟ้อ headline เนี่ยคือ ศูนย์จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเงินเฟ้อ core เนี่ยต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าไม่มี demand pull inflation ใดๆในในปัจจุบันเพราะฉะนั้นมันมี slack ของ economy นะครับวันนี้เชื่อไหมฮะ จี ดี พี วันนี้นะครับไตรมาสสองที่เพิ่งเห็นเนี่ยต่ำกว่าปี สองพันสิบเก้า เองนะครับเพราะฉะนั้นจริงๆมันมี room ที่ที่พอที่จะ boost เข้าไปได้แต่ boost เท่าไหร่ผมไม่รู้นะครับ ประเด็นที่สองเนี่ยนะครับ ถ้าแบงก์ชาติเห็นอย่างเงี้ยนะครับแบงก์ชาติไม่ยอมแน่เพราะว่าอันนี้มันเท่ากับว่า
อืม
เป็นการ monetize fiscal spending ถูกไหมครับคือการที่สร้างการขาดดุลการคลังแล้วเอาเงินจากไหนมาไม่รู้ให้คนใช้ด้วยปริมาณเงินในระบบเพิ่มขึ้นแน่ ผมว่าแบงก์ชาติก็อาจจะต้องมาแอบดูดสภาพคล่องในระบบที่อื่นออก นั้นมันก็จะเหมือนกับฝั่งนึงเหยียบคันเร่งอีกฝั่งนึงเหยียบเบรก นะครับ <laughs> ผลกระทบเป็นยังไงก็ก็อาจจะมีปัญหาเหมือนกันแต่ว่าผมว่า concern inflation ก็อาจจะถูก offset จากการที่แบงก์ชาติรู้รู้ล่วงหน้านะว่าจะมีคนเอาตังค์มาใช้เยอะๆก็อาจจะดูดเงินรอไปเลย คนที่เชื่อว่า นโยบายเนี้ยจะจ่ายด้วยตัวมันเองเนี่ย นะครับต้องเชื่อว่าหนึ่งบาทที่ใช้ไปเนี่ย จะสร้างให้เศรษฐกิจโตเยอะเลยหลายเท่าเลย ผมเคยได้ยินตัวเลขแบบ ห้าหก เท่า ใช่ไหมครับแล้วก็เวลาคนคิด math เนี่ยก็คือบอกว่าเฮ้ยเศรษฐกิจมันจะโตไป ห้าหก เท่าเพราะฉะนั้นเก็บ แวต แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เกือบจะจ่ายไอ้ต้นทุนที่จ่ายไปรอบแรกได้แล้วนะครับ ความเห็นผมนะครับยากมาก นะฮะเพราะว่าเพราะว่าเงิน
อืม
ในรูปแบบนี้การให้แบบนี้นะครับเอ่อมันเป็นสิ่งที่เอ่อทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเรียกว่าเงินโอนคือคือการเอาเงินไปใส่มือคนอื่นใช่ไหมครับโดยหลักเศรษฐศาสตร์เนี่ยมันจะมี concept คำว่า fiscal multiplier ใช่ไหมครับว่าใส่หนึ่งบาทเนี่ยมันจะสร้าง จี ดี พี กี่บาท นะครับแล้วก็หลักปกติเนี่ยก็คือเฮ้ยสมมติผมเนี่ยโยนเงินเข้าไปในเศรษฐกิจหนึ่งบาท นะครับ มันก็เท่ากับทำให้รายได้ของใครสักคนเพิ่มหนึ่งบาทถูกไหมครับคนนั้นเนี่ยนะครับ ก็จะมีใช้คำว่า marginal propensity to consume คือได้หนึ่งบาทเนี่ยต้องเอาไปใช้ต่อแน่ๆเลย ใช่ไหมฮะอย่างเช่นได้ไปหนึ่งบาทก็อาจจะใช้สัก แปดสิบสตางค์ไอ้แปดสิบสตางค์เนี่ยก็จะไปเป็นรายได้ของอีกคนหนึ่ง อีกคนนั้นก็จะได้รับตังค์แปดสิบสตางค์มาก็จะเอาไปใช้ต่อวนไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะเป็น multiplier effect ขึ้นมา ครับแต่ปัญหาของเงินโอนเนี่ยนะครับคือ เวลาผมเอาเงินไปให้คนอื่นนะครับหนึ่งหนึ่งบาทแรกเนี่ยนะครับ มันไม่ได้แปลว่า เขาจะใช้ หรือเขาจะทำให้เกิด จี ดี พี ใหม่หนึ่งบาทนะครับ ลอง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 คิดงี้นะครับสมมติคุณคุณอีกใช้ใช้ตังค์ปกติเดือนละหมื่นบาทอยู่แล้ว นะครับผมเอาบอกว่าคุณอีกผมให้ตังค์ฟรีๆเลยหมื่นหนึ่ง คำถามผมคือเดือนนั้นเนี่ยคุณอีกจะใช้ตังค์กี่บาท
อืม
สมมตินะครับสมมติคุณอีกบอกว่าโอ้ ให้มาหมื่นหนึ่งอ่ะโอ้ดีจังเลย ผมกินได้ไม่เยอะหรอก ปกติกินหมื่นหนึ่งผมนี่ผมกินหมื่นห้า ก็เยอะแล้วแล้วใช้ตังค์ที่ผมให้ไปหมดเลยนะ
อืม
นะแต่ถามผมถามว่า จี ดี พี เพิ่มขึ้นเท่าไหร่ครับ จริงๆ จี ดี พี ที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันเพิ่มขึ้นแค่ ห้าพัน เองนะฮะเพราะปกติเนี่ยผมไม่ให้คุณอีกอ่ะคุณอีกก็ใช้อยู่แล้วหมื่นนึงอ่ะ เพราะเพราะผมให้คุณอีกเลยใช้ หมื่นห้าพัน เพราะฉะนั้นจริงๆ action ของการให้คุณอีก หนึ่งหมื่น เนี่ยมันสร้าง จี ดี พี ใหม่แค่ ห้าพัน เอง แล้วถามว่าอีก ห้าพัน ไปไหนก็คือคุณอีกก็เอาเงิน หนึ่งหมื่น ที่ปกติใช้อ่ะ save ไว้ใส่กระเป๋าเก็บไว้ ห้าพัน ก็กลายเป็นเงินออมถูกไหมครับงั้นครั้งแรกที่ให้ไปเนี่ย จี ดี พี ใหม่เนี่ยก็เกิดขึ้นน้อยกว่าหนึ่งเท่าแล้ว แล้วก็วนไปอีกเนี่ยมันก็จะอาจจะมีผลกระทบต่อ จี ดี พี เนี่ย น้อยลงนะครับ หรือหรือหรือน้อยหรือน้อยกว่าเงินที่ใส่เข้าไปครั้งแรกนะครับประเด็นที่สองนะครับก็คือเวลาโยนไปให้ หนึ่งหมื่น เนี่ยนะครับมันไม่ได้สร้าง จี ดี พี ทันทีมันอาจจะสร้างยอดขายนะครับคนอาจจะเอาไปใช้นะ แต่ว่าขึ้นอยู่ว่าเอาไปใช้ทำอะไรแล้วก็ในเศรษฐกิจเนี่ยนะครับมันไม่ใช่เป็น local จี ดี พี ทั้งหมดยกตัวอย่างเช่นนะครับมีคนให้ผมหมื่นหนึ่งเนี่ยผมอาจจะไปซื้อมือถือ ซึ่งมือถือเนี่ยนะครับอาจจะมี local content คือมี value added ที่เกิดในประเทศเนี่ย แค่พันบาท ถูกไหมฮะงั้นแสดงว่าผมใช้หมื่นหนึ่งนะฮะยอดขายเกิดขึ้น หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ร้านค้ากำไรไปแล้วเนี่ยนะครับได้ยอดขายเพิ่มขึ้น หนึ่งหมื่น แต่ทั้งประเทศเนี่ยอาจจะได้ value added แค่พันเดียว ถูกไหมฮะถ้าถ้ามันถูก leak ไปสำหรับสินค้าที่มี
อืม
high import content ประเด็นที่สามนะครับ เวลามีคนแจกในระยะเวลาที่จำกัดเนี่ย มันอาจจะเกิดอาการที่เรา delay การใช้หรือ bring forward การใช้นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับถ้าเรารู้ชัวร์ๆว่ามกราถึงมิถุนาปีหน้าจะมีการแจกตังค์นะครับปกติถ้าเกิดสมมุติผมเนี่ย
อืม
ซื้อสบู่ยาสีฟัน ยาสระผมนะครับทุกเดือน เนี้ยธันวาผมอาจจะ delay นะครับไปรอซื้อมกรา แล้วพอผมจนถึงอยู่สักมิถุนาเนี่ย เฮ้ยเงินแจกจะหมดแล้วผมรีบเอามาซื้อสบู่ยาสีฟันเลยก็คือยืม demand ในอนาคตมาก่อนแล้วก็จะจ่ายคืนในอนาคตนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราดูพวกนี้นะครับมันจะกลายเป็นว่าจาก ผลการศึกษางานวิจัยต่างๆเนี่ยก็จะบอกว่า fiscal multiplier ที่เกิดจากเงินโอนเนี่ย นะครับน้อยกว่าหนึ่งเท่านะฮะไม่ใช่หนึ่งเท่าด้วยนะครับหมายความว่าโยนใส่เงินเข้าไปในระบบเนี่ยหนึ่งร้อยบาทเนี่ย จี ดี พี เพิ่มขึ้นน้อยกว่าหนึ่งร้อยบาทนะครับ เพราะไอ้ impact สองสาม เรื่องที่เมื่อกี้คุยกันเนี่ยเพราะงั้น ถ้าเราจะถ้าเราโยนไปหนึ่งร้อยบาทแล้ว จี ดี พี เพิ่มขึ้นน้อยกว่าหนึ่งร้อยบาทเนี่ย รายได้ของรัฐเนี่ยนะครับอาจจะไม่เพิ่มขึ้นเลยด้วยซ้ำนะครับหรือเพิ่มขึ้นนิดเดียวงั้นไม่พอมาจ่ายทั้งโครงการแน่ๆ คืออาจจะได้แวตกลับมาบ้างนะอย่างเช่น จ่ายไปร้อยบาทถ้ามันเพิ่มเป็น จี ดี พี ร้อยบาทเนี่ยเราก็ได้แวตกลับมาแค่เจ็ดบาทนะครับไม่ใช่เจ็ดร้อยนะครับ เพราะฉะนั้น
อืม
พวกนี้มันก็อาจจะเป็นข้อ กังวลนิดนึงว่าถ้าเราไปหวังว่า รายได้จากการเก็บภาษีจะเพิ่มขึ้นเยอะมากจนจ่ายตัวมันเองเนี่ย ผมว่าค่อนข้างยากเหมือนกันยกเว้นว่าเราต้องหาระบบที่ทำให้เงินมันหมุนเร็วมากครับจนทำให้ จี ดี พี เพิ่มขึ้นได้อะซึ่งถ้าจะทำอย่างนั้นได้จริงเนี่ยนะครับโอ้โหผมว่าป่านนี้คงมีประเทศที่เป็นมหาเศรษฐีได้แล้วครับ แต่ว่า <laughs> ผมว่ามัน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 ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับผมเชื่อว่าไม่เพราะว่าอันที่หนึ่งเนี่ยผมว่า ธนาคารกลางของเราแบงก์ชาติเนี่ยไม่ไม่ปล่อยให้เกิดกันแน่นะครับเราก็มีวินัยการเงินเรามีเอ่อเอ่อ reserve อยู่เยอะพอสมควรนะครับ แม้กระทั่งถ้าเราดู ภาวะการคลังเนี่ยนะครับ ถามว่าทำได้ไหมผมคิดว่าถ้าเราทำภายใต้กรอบวินัยทางการคลังนะครับ ผมว่าเราพอทำได้ถ้าเรามีความจำเป็นวันนี้จำเป็นหรือไม่จำเป็นดีเบตกันนะครับอันนี้ผมขออนุญาตไม่เข้าไปตรงนั้นเพราะว่า <laughs> มีมีคนมีคนดีเบตกันเต็มไปหมดนะครับว่าวันนี้เราควรจะแจกไหมหรือเราควรจะเอาเงินถ้าเราจะใช้อีก สามเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี เนี่ยไปใช้อะไรที่มัน targeted มากกว่าไหมนะไปช่วยคนที่เดือดร้อนจริงๆเขาจะได้เงินเยอะกว่าหมื่นบาทไหมหรืออะไรเงี้ยก็โอเคทีนั้นแต่ผม assume ไปก่อนว่าถ้าเราต้องการจะใช้จริงๆนะเป็นภาวะที่เราต้องการจะใช้จริงๆเนี่ย วันนี้หนี้สาธารณะต่อ จี ดี พี เราอยู่หกสิบเอ็ด นะครับถ้าเราใช้ทันทีเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอย่างเก่งหนี้ก็ขึ้นไป หกสิบสี่ หกสิบห้า นะครับกรอบเราตีไว้ที่เจ็ดสิบเรายังมีรูมอยู่พอสมควรในสถานการณ์ปัจจุบันเมื่อไม่ไม่ล่มสลายไม่เจ๊งแน่แต่สิ่งที่น่ากังวลมากกว่าคือระยะยาวนะครับอย่างที่ผมบอกคือภาระการคลังเราจะเพิ่มขึ้นในอนาคตงั้นวันนี้เราควรจะ รักษาช่องว่างทางการคลังเอาไว้ นะครับเพราะเรามีภาระที่ต้องจ่ายเยอะเลยครับไม่ต้องห่วง นะลองนึกภาพนะครับ เงินประกันสังคมนะครับเงินสวัสดิการข้าราชการเงินจ่าย
อืม
ค่ารักษาพยาบาลต่างๆนะครับกองทุนบำเหน็จบำนาญอะไรต่างๆเนี่ยนะครับภาระจะเพิ่มขึ้นตามจำนวนผู้สูงอายุแน่นอนในขณะที่คนที่จ่ายเงินเข้าไปในกองทุนพวกนั้นนะจะมีน้อยลงเพราะงั้นยังไงในอนาคตเนี่ยนะครับระยะยาวเราเหนื่อยแน่ๆในเรื่องของฐานะทางการคลังนะครับงั้น วันนี้อาจจะไม่ล่มจมในทันทีไม่เป็นอาร์เจนตินาแน่นอน แต่ระยะยาวเราต้องคำนึงถึงช่องว่างหรือเราควรจะเก็บทุกเม็ดที่เราพอที่จะเก็บได้เราควรจะใช้ ในสิ่งที่เราคิดว่าเอาไปใช้แล้วสร้างเศรษฐกิจในอนาคตนะครับวันนี้คำถามมันอาจจะเป็นว่าเอ๊ะปัญหาเศรษฐกิจไทยวันนี้มันเป็น demand หรือ supply กันแน่ คือเรามีอุปสงค์ไม่เพียงพอหรือวันนี้เราต้องการการลงทุนเพื่อที่จะสร้าง capacity ใหม่ๆเพื่อที่จะไปเพิ่ม productivity รักษาความสามารถในการแข่งขันในอนาคตวันนี้ปัญหาของเราคือการบริโภคน้อยไปหรือการลงทุนน้อยไปกันแน่ผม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 อาจจะตั้งคำถามประเภทนี้มากกว่าว่าถ้าเราต้องใช้จริงๆเนี่ยเราจะไปใช้เป็นประเภทไหนมากกว่านะครับซึ่งวันนี้ผมคิดว่าหลายๆคนคงต้องช่วยกันคิดนะครับว่าเออมันมันมีทางเลือกในการใช้เงินที่ที่ที่เหมาะกับสถานการณ์ มากกว่านี้ไหมนะ